สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเจาะลึกคอมเมนต์ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนและข่าวสารดีๆของประเทศไทยกันไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้าจากทางกลุ่ม Facebook Amazing World Culture Club ได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ เขมรไม่เชื่อว่าห้างสรรพสินค้าทั่วประเทศเวียดนาม 90% เป็นของคนไทย และบอกว่าถ้าจริงทำไมต้องมองข้ามประเทศเขมรมันด้วยทั้งๆที่เขมรก็มีห้างไม่ต่างจากเวียดนาม ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกคอมเมนต์ว่า คุณมันจน ไม่มีวันที่จะเข้าใจนักลงทุนเขาหรอก ถัดมาครับคอมเมนต์ว่า สกปรกแบบนั้นเขาคงไม่สนใจหรอก ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่ายังนึกว่าตัวเองยิ่งใหญ่ อาริยะสูงส่ง ต้องปล่อยเขาไป ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า เปิดไปก็ขาดทุนครับ มันไม่มีตังเข้าหรอกจนขนาดนั้น ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า มันจะเข้าไปขโมยอะดี ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าวินกรุ๊ปเป็นเจ้าของส่วนใหญ่ ตามมาด้วยซันกรุ๊ปครับ ไม่ใช่ของคนไทยครับ ถัดมานะครับคอมเมนต์ตอบว่าเซ็นทรัลประกาศเข้าซื้อกิจการห้างสรรพสินค้าจากวินกรุ๊ปครับ ไม่แน่ใจซื้อเสร็จหรือยัง ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าเรียบร้อยค่ะ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าห้างในเวียดนามไม่เหลือของคนเวียดนามแล้วครับ เหลือแต่เซเว่นของญี่ปุ่นกำลังกล่อมญี่ปุ่นอยู่ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า ซื้อแล้วครับ 90,000 ล้านบาท ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า บิ๊กซีกับวินมาร์ททั่วประเทศเป็นของเซ็นทรัลครับ และเบียร์ชื่อดังของเวียดนามเป็นของไทยเบฟครับ เหลือแต่เซเว่นที่เป็นของญี่ปุ่น ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าเซ็นทรัลเทคโอเวอร์วินกรุ๊ปหมดแล้วครับ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าใช่ครับ เหลือแต่โรงงานผลิตรถวินฟาสอย่างเดียวที่เหลืออยู่ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าวินกรุ๊ป น่าจะเหลืออยู่แค่โรงแรมกับรถ EV นะตอนนี้น่ะที่ยังเหลืออยู่ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าขอข่าวยืนยันหน่อยครับ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า ห้างเขมรมันก็เอาของคนไทยนี่แหละไปวางขายทั้งหมดเป็นสินค้าไทย ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าสินค้าไทยในห้างเขมรน่ะ 70% เลยนะ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าสรุปง่ายๆคือเกลียดไทยแต่ใช้ของไทย เรารวยขึ้นฮ่าฮ่าดีแล้วให้มันโง่ต่อไป ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าใช่ครับมันกลืนน้ำลายตัวเองทั้งประเทศ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าจนไงเขาถึงไม่สนใจน่ะ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า สร้างไปรอวันเจ๊งแต่ของที่ขายในเขมรมันก็ของไทยละมั้ง ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าสินค้าไทย 70% ขายในเขมรครับ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าผลิตเองยังไม่ได้ แต่ทำไมเขาถึงปากดีใส่ไทยทุกวัน ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าพวกเขมรมาหลงตัวเอง คิดว่าประเทศมันเจริญ อันดับต้นๆของเอเชีย วงเล็บ มันคิดแบบนี้จริงๆ โดนวุ้นเส้นปั่นหัว จนหมดทางเยียวยาแล้วครับ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า เหมือน F35 เลย ฮ่าฮ่าฮ่าอเมริกาไม่ขายให้ไทย แต่สมเด็จฮุนเซนโดนทัวร์ลง ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า การลงทุนเขาไม่ได้ดูที่บ้านใครจนหรือรวย เขาดูว่าบ้านใครมีอยู่กี่คน ลาว 7 ล้านคน เขมร 17 ล้านคน เวียดนาม 100 ล้าน กำลังซื้อใครมากกว่า เขามาขายของนะ ไม่ได้มาเอาสาขาในต่างประเทศขนาดประเทศไทย 70 ล้าน แต่สินค้าเริ่มขายไม่ได้ เพราะทุกบ้านมีกันแล้ว เขายังย้ายไปเวียดนามเลย คนอยู่ไหนถุงตังก็อยู่นั่น ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับก็คือความคืบหน้าล่าสุด หากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ความคืบหน้าจากทาง Facebook ของคุณเดชานฤนาถได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ ตั้งแต่ 1 มิถุนายน 2566 เป็นต้นไป กรมแรงงานประกาศยุติ การรับแรงงานเขมรกับแรงงานลาวเข้ามาทำงานในประเทศไทยอย่างเด็ดขาด ทั้งนี้เกิดจากผู้ประกอบการในประเทศไทยส่วนใหญ่เตรียมจะเลิกจ้างแรงงานเขมรกับแรงงานลาวเพิ่มขึ้น และไม่มีความประสงค์ที่คิดอยากจะได้แรงงานเขมรกับแรงงานลาวเข้ามาทำงานในสถานประกอบการอีก ส่วนแรงงานเมียนมายังคงสามารถยื่นเอกสาร ประสงค์ขอเข้าทำงานในประเทศไทยได้ตามปกติ เพราะผู้ประกอบการต้องการแรงงานเมียนมาเพิ่มขึ้นมากกว่าแรงงานเขมรกับแรงงานลาว โดยเฉพาะตำแหน่งแม่บ้านชาวเมียนมาที่สามารถพูดภาษาอังกฤษได้ดี รวมไปถึงแรงงานเมียนมาอีกจำนวนมากที่เข้ามาทำงานทดแทนแรงงานไทยที่เขาไม่ทำเช่น โรงงานอุตสาหกรรม การก่อสร้าง และการประมง นอกจากนี้สถานการณ์การเมืองของไทยที่ยังไม่มีความชัดเจนในการจัดตั้งรัฐบาลได้ทำให้สถานการณ์ของผู้ประกอบการต่างๆ ในประเทศหลายแห่งได้ประกาศยกเลิกการต่ออายุของแรงงานต่างชาติ โดยเฉพาะแรงงานเขมรและลาวอีกจำนวนมาก เพื่อรอดูสถานการณ์ทางการเมืองต่อไป ส่วนแรงงานเขมรที่เข้าเมืองโดยผิดกฎหมาย ที่คาดว่าจะมีจำนวนสูงถึงกว่า 300,000 คน รวมไปถึงแรงงานเขมรที่อาศัยอยู่ในประเทศไทยมานานและออกลูกออกหลานในประเทศไทยจำนวนมาก และไม่ยอมไปต่อพาสปอร์ตหรือปล่อยให้พาสปอร์ตขาด อายุมานาน ถูกกรมแรงงานเข้าตรวจสอบอย่างเข้มงวดและพร้อมจะผลักดันแรงงานเขมรกลุ่มนี้ออกนอกราชอาณาจักรไทยให้หมดภายในปี 2566 ข้อความทั้งหมดจากคุณเดชานฤนาถความคืบหน้าจากทางกลุ่ม Facebook Amazing World Culture Club ได้มีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งได้โพสต์ข้อความอย่างน่าสนใจดังนี้ครับ เขมรเป็นตัวตลกของอาเซียนไม่ใช่คู่ปรับด่าไทยสารพัดเคลมทุกอย่างเกลียดไทยมากแต่ก็พากันแห่เข้ามาทำงานในประเทศไทยมาคลอดลูกคลอดหลานให้เปลืองภาษีของประเทศฮ่าฮ่าฮ่ามันน่าขำและน่าเวทนาก็ไม่มีคำพูดอะไรให้ภาพมันเล่าเรื่องอยากให้คนเขมรสอนลูกสอนหลานด้วยค่ะว่าเมื่อในอดีตจนถึงปัจจุบันเขมรก็ยังเป็นทาสไทยเสมอ ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็นคนแรกคอมเมนต์ว่า หากเจอเขมรกับเจองูให้เลือกตีเขมรก่อนไม่เช่นนั้นเขมรจะกินงูถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า เยอะจังนึกว่าโดนคณะคสช.กวาดล้าง ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าส่งกลับเดือนละ 5,000 กี่ปีมันจะหมดน่ะถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า ตามเม้นบนนะมันอยู่ในไทยน่ะเกือบล้านไล่กลับวันละ 5,000 เมื่อไหร่จะหมดที่สำคัญต้องป้องกันไม่ให้ลักลอบมุดดินเข้ามาด้วยหน่วยงานรัฐบาลขยันหน่อยครับให้คุ้มกับภาษีคนไทยหน่อย ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า จริงๆน่ะเขมรเขาเป็นคนร่ำรวยแค่มาคอสเพย์เป็นคนต่างด้าวหลบหนีเข้าเมืองเฉยๆแต่คนมีเงินน่ะไม่ต่ำกว่าพันล้านเหรียญนะถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า น่าจะทำรั้วไฟฟ้าหรือวางกับระเบิดตามชายแดนให้หมดมันจะได้เข้ามาไม่ได้ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า เขมรสงบปากสงบคำเจียมตัวอย่าออกมาเถียงกับคนไทยถ้าอยากได้ความเมตตาแต่ถ้าไม่นะถ้าไม่หยุดนะก็ต้องยอมรับผลของการกระทำประเทศไทยเหมือนต้นไม้ใหญ่ที่มีร่มเงาออกดอกออกผลถ้าจะพึ่งพาอาศัยอย่าทำให้เจ้าของบ้านขุ่นเคือง เว้นแต่ว่าคิดว่าตัวเองน่ะแน่ก็กลับไปทำมาหากินที่ประเทศของตัวเอง ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า คนพวกนี้น่ะหวังแต่สวัสดิการแฝงจากทางภาษีของคนไทยต้องช่วยกันเฝ้าระวังจริงๆใจอ่อนไม่ได้เด็ดขาดถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าทาสที่ไม่มีวันเจริญ ทาสที่ใช้แต่แรงงานทาสที่ไม่มีวันที่มีชีวิตที่ดีถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าเดี๋ยวก็มีเขมรบางตัวออกมาคอมเมนต์ว่าเนี่ยคนไทยน่ะแกล้งปลอมตัวเป็นเขมรโธ่ไอ้กรวกเขมรน่ะไร้ยางอายถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า จับเข้าคุกก่อนเนรเทศ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าสิ้นเปลืองเงินภาษีที่ต้องเอาไปเลี้ยงดูตอนอยู่ในคุกครับ เอาเงินส่วนนั้นน่ะไปเลี้ยงหมาจรจัดน่าจะเกิดประโยชน์มากกว่า ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า พฤติกรรมเลวสงสารไม่ลงกลับประเทศไปเลียกำแพงหิน ให้พ่อฮุนเซนเลี้ยง ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า กลัวไทยหนีไทย หนีไปเข้ากับฝรั่งเศส ปัจจุบันกวนตีนไทย ผลสุดท้ายก็ต้องพึ่งพาไทย ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับคือความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์ หากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ